โอเคครับ ก็สวัสดีชาว XSHOT ทุกคนกันด้วยนะครับผมตอนนี้ก็อยู่กับผมนะครับกังฟูครับ คลิปนี้นะครับผมก็จะมารีวิวระเบิดวัวนะครับ เป็นระเบิดรีโมทนะครับผมก็ที่ลองมานะครับ ก็เป็นระเบิดที่ปั๊มแต้มได้ไวมากนะครับในโหมด PVE นะครับเดี๋ยววันนี้ก็จะเอามาลองในโหมดเฟียตำนานให้ทุกคนชมนะครับยังไงก่อนรับชมก็ขอคนละไลค์นะครับเป็นกำลังใจกับผมด้วยละกันนะครับโอเคนะครับก็คลิปนี้ก็เป็นคลิปแรกของปี 2024 นะครับผมไปลุยกันเลยครับเดี๋ยวผมใช้ระเบิดวัวแล้วกันนะครับในการปาทุกคนสังเกตนะครับตอนนี้แต้มผม689นะครับปาไป2ตัวครับผม เด้งมา 50,000 นะครับประมาณนี้ทุกคน เห็นอะไรไหมครับคือแต้มมันเวอร์มากนะครับ โอเคแล้วก็ปาไปเลยครับ ไม่กี่ตัวแต้มขึ้นแสนแล้วนะครับ คือถ้าปืนปกติยิงเนี่ยบอลเลยเป็นชาตินะครับก็จะแบบว่าแต้มเป็นแสนนะครับ เแตก1แตก2โดนแบบเฉียดๆก็ตายนะครับ นะครับผมแรงมากครับแรงกว่านิวเคลียร์10ลูกแน่นอนนะครับ นิวเคลียร์ผมว่าลูกละแบบลูกละพันนึงมั้งนะครับอันนี้คือแบบปาทีแม่ง 6,000 แล้วนะครับ ผมว่าแม่งแรงกว่านิวเคลียร์10ลูกนะครับ จริงนะครับเดี๋ยวลองกับพวกบอสเลือดเยอะๆแล้วกันนะครับมอนพวกนี้มันมอนแบบว่าเลือดน้อยนะครับโอเค แตกครับผมสวย โอเค เอ๊ะมารวม โอเคครับตอนนี้แต้มผม 900,000 แล้วนะครับ ลองปาที่ดูดิ ปึ๊บ แตกเลย 12,000 นะครับ โอ้โหเชี่ยโคตรแรง แรงแบบแรงมากเลยครับ แรงจนผมนึกว่าบั๊กตอนแรกอะนะครับแม่งแรงจริงนี่ครับ ปาไปเลยครับใส่มอน เคลียร์ เคลียร์ครับผมอาจจะแหลกนิดนึงนะครับ สวยครับ ปาไปครับ รวมมอนนี่สวย แตก นี่ครับ บอสแม่งแบบโดนตัวละแบบตัวละเบิดตัวละหนึ่งระเบิดอะนะครับตัวละนัดตัวละนัดนะครับแตกเลยนะครับ ระเบิดนี่เขาเรียกเป็นนัดได้ป่าวะหรือเรียกเป็นอันวะ เรียกเป็นแบบว่าตัวละหนึ่งอันเงี้ยเหรอ <laughs> ไม่รู้แบบว่าสรรพนามต้องเรียกว่าอะไรนะครับ ตัวละลูกลูกไงนะครับเนี่ยปาไปเลย ตัวละหนึ่งลูกนะครับ แจกไปครับ ปึ้ม โอเค มาเลย ตอนนี้แต้มผมปาไปเท่าไหร่ละ 3,400,000 แล้วครับ ถือว่าเยอะมากนะครับทุกคน มาเดี๋ยวลองดูกับบอสตัวนี้ดูดีว่ามันจะเข้าเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวเรามานับกันดีกว่าว่ามันจะใช้ประมาณสักกี่ลูกนะครับ ปาแบบเพียวๆไม่มีระเบิดเจดีช่วยนะครับ เดี๋ยวไม่โดนไม่โดนไม่โดน 53,704 นะครับเป็นตัวเลขแบบเป๊ะๆนะครับ ใช้ระเบิดเจดีก็น่าจะขึ้นแสนนะ นี่ไงแสนนะทุกคน3ลูกนะ4 5ลูกเท่านั้นครับบอสแตกเลยครับทุกคนครับ ประมาณนี้นะครับ <laughs> คือแรงกว่าทุกระเบิดรีโมทที่มีในเกมนะครับผมบอกเลยการันตีอีกเสียงหนึ่งนะครับ โอเคครับด่านต่อมาที่ผมจะเอามา test ด่านหนึ่งก็จะเป็นด่านประชาวัดดอนนั่นเองนะครับผมแต่ว่าด่านนี้มันมีข้อเสียอย่างหนึ่งคือมันปาระเบิดโดนตัวเองแล้วตายนะครับก็ผมคิดว่าคงแบบว่าต้องตายแล้วเกิดใหม่รัวๆแหละนะครับคงไม่สามารถบั๊กระเบิดรีโมทได้นะครับ โอเคครับเดี๋ยวผมก็จะทำการแบบว่าเล่น step รวมมอนแล้วกันนะครับ มา รวมตรงกลางนะครับแล้วปาทีเดียวนะครับ ปึ๊บ อึ้ม คือได้แบบว่ามันติดแบบโหมดอมตะเหมือนโหมดเฟียอะไรเงี้ยผมก็คงแบบบั๊กระเบิดไม่จำกัดแล้วนะครับ แต่ว่านี่มันไม่ได้ติดไงนะครับโอเคก็เดี๋ยวรอรวมเลยแล้วกันรวมมอนปึ๊บยิงถังด้วย โอเค มา ปาเลยครับ เรียบร้อยครับ เกลี้ยงครับผม แต้มตอนนี้800,000นะครับ โอเค รอบนี้มอนมันเกิดข้างบนผมก็ใช้มีดตัวนี้เคลียร์เลยแล้วกันนะครับ โอเคประมาณนี้เคลียร์แบบไวมากนะครับ มา ลงมา โอเคครับ มอนตอนนี้ผมกองดูนะ กองใหญ่มากนะครับทุกคน ลองดูดิว่าปลาทีเดียวมันจะตายห่าหมดไหมนะครับ เฮ้ยคิดไม่โดนจิปล่อยแล้วจิปล่อยแล้ว มาตรงนี้ตรงนี้ เคลียร์ทุกคนนะครับเตรียมนะครับบึ้ม เรียบร้อยครับ <laughs> เอายังเหลืออีกเหรอ โอเค แปลว่าเมื่อกี้มันโดนไม่ครบนะครับ มา โอเคครับ แต่รัศมีผมว่ามันไม่ค่อยกว้างเท่าไหร่นะ โอเคผมขออนุญาตยิงให้แบบน้ำแข็งมันขึ้นก่อนนี่ไงพอน้ำแข็งขึ้นแล้วก็ปาง่ายครับ นี่ หายเลยนะครับ ปึ๊บ โอเคเฮ้ยมันตรงนี้มันได้อยู่นะเดี๋ยว มันต้องระยะประมาณนี้นะ ปึ๊บ โอเค สวย ปาเลย โอเคครับ เมื่อกี้เหมือนมันมีระยะของมันอยู่อะเดี๋ยวผมลองดูอีกรอบนะ เนี่ย ประมาณตรงนี้คือได้ครับ แต่ก็ต้องมานั่งลุ้นอีกว่าแม่งจะโดนไหมนะครับ โอเคเนี่ย เอ้ยเอา ชิบหาย มันไม่โดนครับ โอเค ตรงนี้โดนเต็มๆโดน ระเบิดเจดีช่วยแล้วกันนะครับ ก็ปาไปเลยครับ สวย เข้าเยอะมากนะครับ เนี่ยเรียบร้อยแตกแล้วครับลงคนเดียวครับ ถ้าเป็นแต่ก่อนนี้ EX ลง4คนเนี่ยก็ประมาณแบบว่า 7-8 นาทีอ่ะหรือเลทสุดก็10 นาทีนะครับแต่ว่าลงคนเดียวเนี่ย3 นาทีผ่านเลยนะครับ แรงแรงมากครับระเบิดตัวนี้นะครับ โอเคครับก็เนื่องจากผมกลัวคลิปมันจะสั้นไปนะครับผมก็เลยเอามาลงอีกด่านหนึ่งนะครับสำหรับด่านสุสานราชางูนะครับผมก็จะมาเริ่มที่ด่านนี้เลยนะครับโอเคเราแบบว่าข้ามด่านมาเลยนะครับก็นุ่มขอยิงป้อมก่อนแล้วกันนะครับ มานะครับเดี๋ยวขอรวมมอนสักครู่หนึ่งนะเดี๋ยว ด่านนี้ก็เหมือนเดิมนะครับต้องฆ่าตัวตายแล้วเอาระเบิดมาใหม่นะครับเพราะว่ามัน โดนระเบิดแล้วมันตายไงนะครับผม โอเค เดี๋ยวผมขออนุญาตเคลียร์มอนด้วยมีดตัวนี้แล้วกันนะครับ เดี๋ยวบอสเราจะใช้เป็นระเบิดเคลียร์นะครับ โอเคครับผมมารอบอสเกิดนะครับ ระเบิดเจดีช่วยหน่อยแล้วกันนะปึ๊บ โอเคแล้วก็ปาเลยครับ แตกเลยเหรอ ไอ้เหี้ย คือแบบว่าทีเดียวบอสแตก เรียบร้อยนี่ครับอย่างเงี้ยหัวแรงเกินนะครับ มันจะถูก nerf ป่ะวะเนี่ยมันแรงขนาดนี้มันโกงมากนะครับ แล้วถ้าแบบว่าสมมติว่ามันแรงแบบในทุกด่านอ่ะผมก็ยังไม่ได้ลองพวกด่านหุ่นลงหุ่นเหล็กอะไรเงี้ยนะครับแต่คือแบบพวกโหมดแบบว่า PVE เก่าๆคือแม่งแรงหมดเลยนะครับ โอเคครับผม มา ผมก็เคลียร์มอนแล้วตอนนี้นะครับ ปึ๊บ แล้วก็เตรียมระเบิดเจดีนะครับ ไอตัวงูนี้น่าจะปาได้อยู่แหละนะครับเดี๋ยวลองดู ปึ๊บ ผมแบบว่า เล็งจุดปาระเบิดไปก่อนนะครับเกิดมาอีกแล้วไอ้เหี้ย มา เล็งเลยครับปาไปเลยครับปึ๊บโดนปะ โดนนะครับโอเคสวย เอ้ยโดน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 เหรอวะไอ้เหี้ยไม่โดนวะ เดี๋ยวนะครับมันต้องปาตรงไหนวะเนี่ย ดูก่อน ชื่อแดงตรงไหน มันต้องปาตรงไหนวะ ปาระเบิดนี้ไปก่อนปึ๊บ โอเคครับแม่งอยู่สูงอ่ะ อึ๊บ ไม่โดน มันไม่โดนนะครับทุกคนเดี๋ยวลองแบบว่า ปาให้มันชิดขอบตรงนี้ดิ ปึ๊บ อ่ะกดดู โดนโดนโดนอยู่โดนอยู่ 15,000 ครับ 15,000 ครับ มันต้องแบบว่าปาใกล้ๆแทนเนาะ เนี่ยปาตรงเนี้ย ปึ๊บแล้วกด ปึ้ม โดนปะวะเหมือนจะไม่โดนเลยวะเนี่ย ปึ๊บกด โดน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  30,000 นะครับ เจ้าเจ้าเจ้า ปึ๊บ กด โดน 15,000 โอเค อีกรอบหนึ่งผมว่าน่าจะไม่รอดแล้วแหละนะครับ เอ้าโดนเฉย มันต้องปาตรงนี้เนาะ ข้างบนหน่อยนึงนะครับ โอเคก็ถือว่ารู้เรื่องนะครับ ด่านนี้มันก็แรงอยู่นะครับแต่ว่าถ้าเป็นด่านงูตัวสุดท้ายผมว่าปืนยิงดีกว่านะครับแม่งยิงง่ายกว่านะครับ ระเบิดปายากครับผม ก็เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับระเบิด Nightmare Pain นะครับถ้าผิดขออภัยนะก็เป็นระเบิดที่ผมคิดว่าใช้ปั๊มแต้มได้สบายนะครับแล้วก็แรงด้วยนะครับโอเคแล้วก็ถ้าใครที่ชอบคลิปนี้เดี๋ยวฝากกดไลค์แชร์ Subscribe กับผมด้วยแล้วกันนะครับเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้ก็ไปแล้วครับสวัสดีครับ